แล้วละทิมปั๊บมาลง
โอ้เป็นจังซั่น
ว่าทุเรศ
พ่อป่านเพ่งหักสาวเท่า
กันเพลงใดเศร้าๆเงาๆแล้วหัวหน้าร้องโลดพะนะ เพลงใดเพิ่นมัก
อ๋อ เชิญท่านอาจารย์ศิริวัฒน์จันทร์เพชรครับ
เอาเลยเว้ยเอาเลยว่าพี่น้องตอนนี้ออกมาแล้วครับพี่น้องก็มีการพูดจาทำเทใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวไม่มีการมาทักทายพูดจาผาถีบทมีกี่กันมาตั้งแต่แรกเริ่มบัดกันมาแรงแสงเต็มสุบลุกกันมาเต็มผมคู่ขี้สูสีมาตั้งทีเดียวเอาละครับคู่ชิงลำที่หนึ่งไปเป็นถ้วยของมาดูซิว่าใครจะไปใครอยู่มาดูกันอยู่ระหว่างชัยมงคลชัยมงคลเจอกับสมนึกเอาเลยเว้ยเอาละว่าเริ่มจะหดแรงแสงหนีแล้
เอาละครับท่านผู้ชมมองไกลๆเหมือนตะขาบพันตีนบินมาเหนือน้ำบ้านพึ่งพาตะเป็นลีลายแรงฝีพายรางวัลสมได้ยังไงจบได้ยังไงว่ายังไงแต่ว่าชัยมงคลโอ้โหกอดคอเลยชัยมงคลเตะชัยมงคลสมนึกดีจริงโอ้โหสายเขาแต่
ว
แล้วครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมมาดูถ้วยขอแบบไม่ได้ซื้อครับว่ายังไงใครจะอยู่ก็จะมาใครจะอยู่ใส่ชัยมงคลนั้นอยู่ฝั่งบ้านตัวเองสมนึกก็โอ้จากพี่น้องจากวันนั้นโขกีถูกีรอบนี้จบใครจะเป็นผู้กำใจใครจะเลิศแห่งถ้วยของโอ้โหตอนนี้หัวกลางไทยเสมอตอนนี้กำลังปล่อยเรือไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย โอ้โห อังหีนะแม่ ไอ้มักแมบ เงินไม่แห้งมากหมดไม่น้อยหน้าน้อยตาอยู่
รอฟังผลการประกาศครับ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสิน เรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกิน 40 ฝีพาย รอบชิงชนะเลิศถ้วยขอ ระหว่างเรือธิดาสมนึกร่องน้ำแดง กับเรือชัยมงคลร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสิน ให้เรือร่องน้ำแดง คือเรือธิดาสมนึกเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับขอบคุณทางด้านผู้